แล้วมาดูว่า SpaceX ตอนนี้กำลัง generate สิ่งนั้นให้กับทุกคนอยู่หรือเปล่านะครับ เราไม่พูดถึงด้วยนะว่าเป็น SpaceX ไหมนะครับ ไม่ว่าระบบใดก็แล้วแต่ที่พี่ๆกำลังใช้อยู่ หรือกำลังจะตัดสินใจใช้ในอนาคต ผมขอให้มี สาม ข้อนี้นะ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือระบบนั้นพาพี่เทรดถูกทางไหมครับ ระบบนั้นพาให้พี่กำไรได้ไปในระยะไกลไหมครับนะครับ ไกลแค่ไหนนะครับ อาจจะไกลได้เกิน อาร์ อาร์ นะ แบบหมายถึงคุ้ม risk reward อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง อะไรอย่างเงี้ยครับ เออ แค่แค่เกินแค่นี้ก็ถือเป็น standard แล้ว แต่ถ้าเกิดขึ้น หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ ได้ก็ยิ่งเยี่ยมเข้าไปใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ข้อที่ สาม ก็คือแม้ถูกทางทั้งทีวิ่งก็ไกลมากเลยแหมออกหลอต ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บวกสักหมื่นจุด พอร์ตพันได้กำไรหมื่นจุด ก็ยังบวกแค่ร้อยเหรียญเองนะครับ สรุปเดือนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เองมันอาจจะน้อยเกินไปนะครับ เพราะนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ถูกทางวิ่งไกลแล้วก็ขอให้หลอตใหญ่ด้วยนะครับ ไม่ว่าใช้จากนี้ไปจะเทรดระบบไหนก็แล้วแต่ดูว่าระบบที่เราเทรดนั้นมี สาม ข้อนี้ไหมนะ <laughs> ถูกทางวิ่งไกลแล้วก็หลอตใหญ่นะครับ มันก็จะทำให้พอร์ตของเราเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมันกลับกันนะครับ มันก็จะทำให้พอร์ตแตก ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้ก็จะพอร์ตโตนะครับ เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมพยายามที่จะอยากให้ทุกคนเข้าใจ System Trade และไม่มีใครสามารถเอาความเข้าใจนี้ไปยัดใส่สมองเราได้นะครับ สิ่งที่เราจะเข้าใจทั้งหมดนี้ได้ เราต้องทำเองนะครับ ผมบอกแล้วว่าใครที่ใช้ SpaceX Full Version ไปจะได้ทั้งอนุมัติพอร์ตจริง แล้วก็อนุมัติทั้งพอร์ต demo พอร์ตจริงเราก็เทรดตามแผนไป ไม่ว่าใครจะใช้สเกลร้อยเหรียญ ใครจะใช้สเกลห้าร้อยเหรียญ ใครสเกลใช้สเกลห้าพันเหรียญ แล้วแต่เลย อันนี้เรื่องพอร์ตจริงก็คือไปดีไซน์กันเอา แต่สิ่งหนึ่งนะครับก็คือเวิร์กช็อปนะครับ ผมว่าพี่ๆทุกคนก็ควรจะเอา demo ไปฝึกเวิร์กช็อปด้วยนะครับ ลองไปเปิดคู่เงินดู อี ยู จี ยู บี ที ซี คู่อะไรก็ได้ที่มันแบบดูทรงจะเสี่ยงๆ ดูทรงจะไม่ค่อยวิ่งนะครับ ลองไปเอาให้มัน run ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูเลยนะครับ อ่ะไหนน้องชอบอกว่าไม่ควร run ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไงครับผม แต่ demo มันลองได้ เราจะได้รู้ว่าถ้ามันต้องโดนหนักๆแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจเนี่ย หรือเราจะตั้งใจให้มันโดนเนี่ย แล้วมันโดนหนักๆจริงๆเนี่ย มันรอดไหม ลองไปตั้งดูครับ คู่เงินผมแนะนำนะครับ ที พี สองร้อย เอส แอล หนึ่งร้อย แต่ถ้าเป็นทองผมแนะนำนะครับ ที พี สี่ร้อย เอส แอล สองร้อย แบบนี้นะครับ แล้วลองไปกดให้แพ้ดูทุกคู่เลย เปิดมาเลย สิบ คู่นะครับ บนหน้าจอ dashboard กดปุ่ม on ไว้ แล้วก็กดติ๊ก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  เอ็ม ห้า ให้หมดเลยนะครับ ลองไปตั้งใจแพ้ดูทุกคู่ แล้วปล่อย run ใน demo ไปเลย เติมตังใน demo ไปสักแสนเหรียญนะครับ กดหลอตแรก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แนะนำเป็น step ที่ทุกคนใช้อยู่นี่แหละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สองครั้งนะครับ แล้ว อาร์ สาม ครั้งก็ได้ เพราะว่าไม้แรกเราตั้งใจให้แพ้ใช่ไหม เป็น หนึ่ง สาม ตัว แล้วก็ สอง สี่ แปด ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะมา test ดูกันในกลุ่มของพวกเรานะครับ เราอยู่กันในกลุ่ม ที พี รัวๆใช่ไหม เราลองมาช่วยกัน test ดูนะครับว่า เฮ้ย เราโดน step ลึกสูงสุดเนี่ย มันจะสักเท่าไหร่กันเชียวนะครับ เราจะได้รู้ว่าขนาดว่าเราตั้งใจแพ้แล้วเนี่ยครับ มันจะพาเราไปไกลที่สุดแค่ไหน แล้วถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนใหม่ และเราหลีกเลี่ยงไอ้ที่ตั้งใจแพ้ไปเป็นตั้งใจชนะ มันจะลดความเสี่ยงไปได้ขนาดไหนนะครับ เราจะได้รู้กัน พอเรารู้สถิติแล้ว อ๋อ เราจะได้เตรียมเงินของเราได้ถูก แล้วเวลาเราทำสถิติมาแล้ว เราจะได้เก็บข้อมูลได้ถูกว่าด้วยว่าเฮ้ยถ้ามันเกินสิบ step ขึ้นไปเนี่ยมันเกินบ่อยแค่ไหนแหมไม่ใช่เทรดมา ยี่สิบสอง วันไม้เก้าไม้แปดไม้เก้าไม้แปดมันก็เกินไปครับพี่นะครับผมเนี่ยเทรดมาสามเดือนนะครับผมก็เจอแค่หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ สอง สาม สี่แค่นั้นหก เจ็ด แปดนี่คือน้อยมากแต่หนึ่งนี่มาทุกวันเลยใครเห็นผมลง report นะก็จะเห็นว่าผมแก้แค่ไม้เดียวก็ชนะแล้วนะครับแต่ส่วนพี่ๆคนอื่นทำไมแบบจบสาม สี่ ห้าเพราะว่าเขาอาจจะยังเลือกช่วงเวลาแล้วก็ดู volume ตลาดไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันใหม่นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงสูงสุดของระบบนี้มีแค่เรื่องเดียวมันแก้ไม้เยอะจนเกินไปถ้าหากว่าเราหลีกเลี่ยงการแก้ไม้เยอะจนเกินไปได้ความเสี่ยงก็หมดไปแล้วครับคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเลือก step lot นะครับว่ามี step lot แบบไหนบ้างที่เราจะแนะนำเอาไปใช้ได้บ้างนะว่าจะเป็น step แบบเน้นกำไรนะครับหรือ step แบบเน้นปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ